ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Grow a Garden อีกแล้วนะไม่ได้ถ่ายนาน นะครับผม วันนี้เบื่อแล้วเนี่ยประมาณนี้ วันนี้เราไม่รู้จะเราจะทำอะไรดี นะครับ แต่ว่าผมได้สายลุงมาแล้ว อัปเดตอะไรอะไอ้ที่เอาเวล50ไปนู้นอะ ถ้าใครยังไม่ ได้มีเวลสัตว์เยอะก็ไปดูคลิปได้นะเพิ่มเวลสัตว์อะ คาปิบาร่าตัวเดียว เอามาหลายๆตัวแล้วก็ได้มาไว้ในฟาร์มให้มันเดินเดินมั่วๆหน่อย นะครับผมแล้วผมก็ได้นี่มาทรีเร็ก ใหญ่ไข่ มันก็ดีอยู่ได้ แต่ว่ามันไม่ดีเท่านี้ อันนี้ ก็ต้องเป็นคนที่รู้ความสามารถจริงๆอ่ะจะดี โอเค วันนี้เราจะมารีวิวอะไรดีวะ เอาเมล็ดละกัน ผมไม่รู้ว่าทุกคนได้อย่างนะน่าจะได้กันหมดละ เมล็ดอันสุดท้ายนะครับ นี่ เมล็ดใหม่อันสุดท้าย ครับผม ทุกคนน่าจะได้อันนี้กันมาแล้วมั้งโบนบอสซัมหรืออะไรบอสซัมเนี่ยจะไม่ได้แล้วโอ้ นี่ครับ ติดสถานะเยอะด้วยติดสถานะใหม่ด้วยที่มันเป็นซอมบี้เดินได้ตอนอัปเดต <laughs> 15 บีได้อยู่ มาเรามาดูต้นนี้กัน ต้นใหม่นะครับ ปึ๊บ โตยากไหม โอเค ลองรดน้ำไปสักนิด แปลว่าโตยาก ก็ต้องการมือที่สาม มือที่สามสัก4ไป400ไป ได้ไหม โอ้โตช้ามากเลยครับพี่ โตโคตรช้า โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วท่านผู้ชม อยู่ไหน ไปหนึ่งมิลลิเฟกเลย ปืด โอ้จะมาเห็นโคนต้น โอ้โห มาแล้ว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  ปื้อรัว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  ยังไม่ได้ รัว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  นี่ผมเล่นสายฟรีนะครับ ผมได้สายเติมนะ อุ้ย อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คือต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่ตัวยาก น่าจะหมดเป็นพันอะ สำหรับใครที่ไม่อยากรอก็ รอให้หน้าจอขาวอะ20 นาทีอะ หน้าจอขาวประมาณ20 นาทีก็ได้แล้วมั้ง โอ้ยเริ่มมาแล้วนะต้นเริ่มมาแล้วนะ ไปกันต่อ มือที่3เร็วได้แค่นี้ละมั้งไม่แน่ใจ แต่จะเร็วได้แค่นี้แหละ เร็วหน่อย ปั๊บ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 50แล้วไปหยุด หยุดขึ้นขึ้นขึ้น นี่ใส่ลุงใส่ลุงมีกันยัง กันยังครับน่าจะมีกันแล้ว ไม่น่าอวดหรอก ไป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 60 60 63แล้ว เราจะมาดูผลกันว่าเป็นยังไง นี่แม่โอ้โห มันคืออะไรไม่รู้ชูการ์แอปเปิล 2B ใช้ได้อยู่ แต่ของจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ของจะไก่ๆกากาหน่อย นี่คนนี้ไหม ไผ่2 ล้านอะ ติสานะอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะ โอเค ตัวนานเหมือนกัน 70 70 70 70แล้วท่านผู้ชม เอาแล้ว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  โอเคโอเคโอเคมาละ ที่เล็กเหมือนมันจะดีแต่ว่า ผมว่ามันก็ดีนะ เอาไปคู่กับตัวใหม่ตัวเนี้ย เก็บอาร์คในเกมอาร์คชื่อว่าอะไรจำไม่ได้หรอก จำตัวมันไม่ได้หรอก ไม่ได้เล่นนานอาร์ค Survivor ไหนไหนไหน อยากเห็นต้นแล้ว อยากเห็นลูกมันแล้ว ไม่อยากเห็นต้นเห็นต้นแล้วนี่ ที่เล็กที่เล็ก 10 วิ10 วิ10 วิ8 6 4 3 2 1กินกิน กินกินบับอะไรกินบับอะไร นี่นี่นี่เอาเลนบนนี่ไปเอาเลนบนนี่ไป เดินเร็วๆหน่อยสิ เรนโบว์ ปึ๊ก โอ้โห เพื่ออะไรครับ คุณทำไปเพื่ออะไร โอ้โห แบบที่ เราหาง่ายที่สุดแล้วกัน นี่คนเห็นผลใหม่ นี่ แต่ตรวจราคาไม่ได้เป็นไร ไหนดูดิ เอ้าตรวจได้แล้วนี่ อุ้ย3 ล้าน แต่ติดทองนะแต่ติดทองนะ แอบติดทองนะครับ ธรรมดามันตรวจไม่ได้ ลงมา อุ้ยล้านหนึ่งล้านหนึ่ง ยังใช้ได้นะครับท่านผู้ชม รูปลักษณ์ก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ ส่วนอัปเดตเนี่ยผมน่าจะไม่ต้องรีวิวแหละเพราะว่า คนน่าจะรู้กันหมดละเพราะว่าคนแบบ ทำคลิปเร็วมาก ขนาดยังไม่อัปเดตอะยังไม่เล่นเซิร์ฟทดลองอะ โอ้โหไม่ไหวจริงไง ผมจะรอดูวันนี้อีก2 นาทีนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่า skill มันเนี่ยจะโตทั้งฟาร์มไหมถ้าโตทั้งฟาร์มเนี่ยผมบอกเลย ผมใช้รัวๆผมว่านะดีนะ ดีอยู่ละมั้ง มันก็น่าจะดีแหละ สำหรับใครที่ไม่อยากออกเกมแล้วรอนะอยากเล่นไปด้วยอะไรแบบเนี้ยถ้ามันโตทั้งฟาร์มนะ บอกเลยดีจัด จะได้ไม่ต้องออกเกมไง แล้วค่อยปักสปริงเกอร์ตอนที่มันใกล้ๆนี้แล้วไง เห็นไหมเห็นไหม รอดูรอดูรอดูท่านผู้ชม อีก2 นาทีนะครับ อีก2 นาที โอ้ว้าวว้าว มา เฮ้ยเฮ้ย คนเคยเห็นไหม นี่ไงใกล้ตัวเต็มที่แล้วนี่ ตัวต้นมันใหญ่อยู่นะ จับมันเอามาติดอะไรอันนี้มันติดอันนึงนะก็คือฮันนี่ ฮันนี่นั่นแหละใช่ฮันนี่ แล้วมันเอามาติดเพื่ออะไร เนี่ย ติดเพื่ออะไร อีก1 นาทีนะครับท่านผู้ชมรอดูรอดูรอดูโอ้อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าจะโตทั้งแปลงไหม มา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  โอ้วุบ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 เลยไหม วุบทีเดียวไหม คืออันนี้หมดไหม นี่กล้ามหมดกล้ามหมด ไปไหนไปไหนกล้ามหมด โอเค อยากได้แบบเต็มประสิทธิภาพแบบโคตรเต็มอะ มามามา20 วิ20 วิท่านผู้ชมมา รอลุ้นรอลุ้น16 16 16 13 14มันจะโตทั้งแปลงหรือมันจะโตแค่บริเวณใกล้เคียงตัว รอดูรอดูรอดู 2 1 ปิ้ง โอ้โห โตแค่บริเวณใกล้เคียง โคตรขี้กากเลย ผมบอกเลยไอ้ โกฟ้าดีกว่าเยอะ โกฟ้ารอแค่ กี่นาทีอะ3 นาที บอกเลยโอ้ 3-4 นาทีโกฟ้า นี่รอมันครึ่งชั่วโมง โตแค่ต้นเดียว ไปเลยไปเลยไม่อยู่ด้วยละไปเลย ไม่อยู่ด้วยละ วันนี้ก็ขอ กลับไปที่นี้ครับผม เราก็มั่วๆไปแล้ววันนี้ มั่วๆไป ตอนนี้ผมก็ เก็บครับ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะครับ อาจจะมั่วนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่ละมั้ง นะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวจะพยายามหาเกมเล่น อาจจะไม่ใช่เกมนี้แล้วก็ได้ไม่แน่ใจเพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วอะ อาจจะเป็นเกม คอมนะครับ simulator อะไรพวกนี้อยากเล่นมาก แต่ไม่รู้เกมไหนดี เหมือนเกมไอ้ที่ผมเล่น demo นั่นแหละ โอเคครับ วันนี้ก็ขอกราบเพียงไว้เพียงแค่นี้กราบเพียงไว้เพียงเท่านี้อะไรแล้วกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย